สวัสดีครับ สวัสดีชาวไซก้อยทุกคนด้วยนะครับพวกผมโฟนตุงชี้เป้านะครับเอาละครับก่อนที่พูดคุยกันนะครับก็ฝากไว้เหมือนเดิมสำหรับทางพักยก 77 หากใครสนใจก็กดเข้าไปดูกันได้เลยนะครับเอาละครับไปดูเลยดีกว่าครับ3ทีมที่โคตรน่าเชียร์ที่สุดประจำค่ำคืนวันนี้จะมีเกมคู่ไหนกันบ้างไปดูเลยครับคู่แรกครับในเวลาตี 1ตรงนะครับเป็นฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบคัดเลือกครับวันนี้3คู่เป็นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบคัดเลือกทั้ง3คู่เลยครับคู่แรกครับในเวลาตี 1ตรงครับดินาโมซาเกร็บครับวันนี้จะเปิดบ้านเจอกับทีมอย่างแอสตาน่านะครับสำหรับความน่าสนใจในเกมคู่นี้นะครับทีมอย่างดินาโมซาเกร็บครับ15 เกมหลังสุดในการลงเล่นผลงานก็ถือเป็นทีมที่แพ้ยากแล้วครับชนะคู่แข่งไป 9 นัดเสมอไป 5 และแพ้ไปเพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นครับย้อนกลับไปดูนะครับสถิติในการลงเล่นในบ้านก็ถือเป็นทีมที่เล่นในบ้านได้แข็งแกร่งอยู่แล้วนะครับ20 เกมหลังสุดในการเล่นในบ้านตัวเองทุกรายการครับปรากฏว่าแพ้คู่แข่งไปเพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นนะครับฟอร์มโดยรวมก็ถือว่าค่อนข้างดีแล้วก็เป็นทีมที่แพ้ยากนะครับวันนี้ครับเปิดบ้านเจอทีมอย่างแอสตาน่าซึ่งผลงานของแอสตาน่าครับ4นัดหลังสุดในการลงเล่นไม่ค่อยดีเลยครับชนะคู่แข่งในเพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นนะครับแล้วก็เกมเยือนนะครับ5นัดหลังสุดในการออกไปเยือนก็ถือว่ากลางๆนะครับชนะไป2เสมอ2แล้วก็แพ้ไป1ครับฟอร์มโดยรวมก็ถือว่ากลางๆไม่ได้มีอะไรหวือหวาโดดเด่นนะครับคู่นี้นะครับก็ถือว่าถ้าเกิดดูจากฟอร์มการเล่นชั่วโมงนี้นะครับก็ต้องบอกว่าทีมเจ้าบ้านนะครับอย่างดินาโมซาเกร็บดูดีกว่าฟอร์มการเล่นดูดีกว่าแล้วก็เป็นทีมที่แข็งแกร่งเป็นทีมที่แพ้ยากด้วยครับดังนั้นเกมนี้ได้เล่นในบ้านเชื่อพวกเขาจะไม่แพ้เป็นอย่างน้อยและมีโอกาสลุ้นถึงหน้าชนะได้ครับดังนั้นเกมนี้เชียร์ดินาโมซาเกร็บไปได้เลยครับ ส่วนคู่ที่2ครับในเวลาตี 2:15 นาทีครับให้เชียร์ทีมอย่างเบรดาบลิกไปได้เลยครับวันนี้จะเปิดบ้านต้อนรับการเยือนทีมอย่าง FC โคเปเกนนะครับสำหรับคู่นี้นะครับฟอร์มดีด้วยกันทั้งคู่เลยครับทีมอย่างเบรดาบลิกครับ5นัดหลังสุดนี้ชนะรวดทุกรายการมา5เกมติดต่อกันเข้าไปแล้วนะครับแล้วก็ฟอร์มในบ้าน8นัดหลังสุดครับชนะคู่แข่งไป7นัดเสมอไป1แล้วก็ไม่แพ้เลยนะครับตลอด8เกมหลังสุดในการเล่นในบ้านตัวเองครับวันนี้เปิดบ้านเจอทีมอย่าง FC โคเปเกนซึ่งถือฟอร์มแรงเหมือนกันครับ8เกมหลังสุดลงเล่นทุกรายการชนะคู่แข่งไป7นัดเสมอไป1แล้วก็ไม่แพ้เลยครับแล้วก็ออกไปเยือน5นัดหลังสุดครับก็ชนะรวดทั้ง5นัดด้วยนะครับคู่นี้นะครับถ้าเกิดดูจากชื่อชั้นแล้วนะครับ FC โคเปเกนถือว่าดูดีกว่าแต่อย่างไรก็ตามครับฟอร์มการเล่นชั่วโมงนี้ก็ถือว่าสูสีด้วยกันทั้ง2ฝั่งเลยครับก็เป็นบอลคู่ที่สูสีเป็นอย่างมากฟอร์มดีมาด้วยกันทั้งคู่ดังนั้นเกมนี้ครับเบรดาบลิกเล่นในบ้านก็เป็นทีมที่เล่นได้ดีอยู่แล้วนะครับก็เชื่อว่าเกมนี้เบรดาบลิกมีโอกาสลุ้นหน้าเสมอได้ครับดังนั้นคู่นี้เชียร์ทีมอย่างเบรดาบลิกไปได้เลยนะครับปิดท้ายในค่ำคืนวันนี้นะครับในเวลา 5 ทุ่มตรงครับให้เลือกเชียร์ทีมอย่างซาลกิริสไปได้เลยครับวันนี้เปิดบ้านนะครับต้อนรับการเยือนทีมอย่างกาลาตาสรายนะครับสำหรับทางซาลกิริสครับไม่แพ้ใครทุกรายการมา 11 เกมติดต่อกันนะครับชนะคู่แข่งไป 8 นัดเสมอไป 3 ฟอร์มโดยรวมถือว่าค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับวันนี้ แล้วสถิติในการเล่นในบ้านครับย้อนกลับไปดูครับ11 เกมหลังสุดเล่นในบ้านไม่แพ้กับใครเลยครับเป็นทีมที่เล่นในบ้านไว้เนื้อเชื่อใจได้เลยครับวันนี้เจอทีมอย่างกาลาตาสรายซึ่งผลงานโดยรวมช่วงหลังไม่ค่อยดีเลยครับ4เกมหลังสุดในการลงเล่นชนะคู่แข่งเกมเดียวครับเสมอไป1แล้วก็แพ้ไปถึง2เกมด้วยกัน ส่วนสถิติในการออกไปเยือน 2 เกมหลังสุดก็ไม่ดีด้วยนะครับแพ้รวดมา 2 เกมติดต่อกันนะครับดังนั้นนะครับดูจากฟอร์มการเล่นช่วงหลังก็ถือว่าการาสรายวันนี้ไว้ใจไม่ค่อยได้ครับดังนั้นครับซื้อความชัวร์หน้าของทีมเจ้าบ้านอย่างเซากิริสไปดีกว่าครับเป็นทีมที่ถือว่าเล่นในบ้านได้ดีอยู่แล้วนะครับก็เชื่อว่าเกมนี้เล่นในบ้านจะไม่แพ้ครับคู่นี้เชียร์เซากิริสไปได้เลยนะครับเอาละครับสำหรับ 3 ทีมที่อยากจะให้เชียร์กันในค่ำคืนวันนี้ครับวันนี้อยู่ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบคัดเลือกทั้งหมดครับคู่แรกตี 1ตรงเชียร์ดินาโมซาเกร็บคู่2ครับตี 2:15เชียร์เบรดาบลิกและก็คู่ที่3ครับในเวลา5ทุ่มตรงเชียร์เซากิริสไปได้เลยนะครับเอาละครับสำหรับใครที่กำลังชมคลิปนี้อยู่นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทุกช่องทางของไซก้อยไว้ด้วยนะครับวันนี้ผมโฟนตุงลาไปก่อนสวัสดีครับ